เขาเป็น EPC เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเป็นคนสร้างเขื่อนถูกไหมครับ นั้นการที่เกาเข้าไปจับเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเกาไม่ใช่ EPC ถูกไหมครับ มันจริงๆเขาก็เหมือน CK แต่เขาใหญ่กว่า CK เยอะอะไรอย่างเงี้ย ที่สองก็คือว่า จีนเนี่ยเขายึดลาวไปจริงๆตอนนี้ลาวคือจีนสองไปแล้วมั้ง เราจะพูดอย่างนั้นได้ป่ะไม่รู้นะตอนนี้
อืมอืม
คุณนี่ลองนึกภาพใช่ไหมเพราะตอนนี้ผมทราบว่ารัฐบาลลาวเนี่ย
ครับ
ถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าหนี้สินล้นพ้นตัวใช่ไหม <laughs> ไม่มีแล้วว่าไม่มีตังค์จ่ายจีนน่ะแล้วเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดของลาวก็คือจีน ดังนั้นเนี่ย ผมจะสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า จีนเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบแล้วกันก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าจีนตอนนี้ เข้าไปพัฒนาให้ลาวด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็เปรียบเสมือนเข้าไป ใช้ประโยชน์แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ของลาวด้วย ขณะที่ถ้าถามว่าเกาเข้าไปจับดีไหมผมบอกคือดีเพราะอะไรครับ ก็คือได้ EPC ที่ถูกได้โปรเจกต์เข้ามาง่ายเพราะว่าเกาเองเนี่ย เขาจะ know who มากกว่า know how แต่กรณีนี้ทั้ง know who know how อย่างนี้ไหมฮะคือจีนเนี่ยเขาก็เป็นของ คล้ายกับเป็นคนที่ทำอยู่แล้ว ก็คือเหมือนเราไปหาเขาก็คือ know who ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็มี know how ในการทำ EPC อยู่แล้ว ถูกไหมฉะนั้นคุณก็ได้ทั้งสองเด้งเลย ถ้าคุณเป็น GULF เนี่ย คุณก็ควรจะ ปีกว่านะแล้วโปรเจกต์นั้นส่วนใหญ่เลยผมเรียนได้เลยนะ ในขณะที่คือคำถามเป็นแล้วจีนได้อะไร ทำไมต้องมี GULF ก็เพราะมันเป็น GULF of Thailand นะ จีนก็คิดว่ายังไงได้ GULF มาก็อาจจะได้ PPA ก็เรียก GULF of Thailand ก็เรียกว่าเป็น win-win ตามนั้นเลยครับ
อืมอืมครับโอเคครับขอบคุณครับ เนี่ยหลายคนบอกว่าเพื่อนในจีนญาติพี่น้องในจีนบอกว่าตอนนี้โอ้โหแย่ลงมากนะครับตลาดเงียบเลยโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเจาะเพิ่มเติมนะ คุณธนสินนะครับอาจจะเป็นสุดท้ายนะครับ ถามนิดนึงนะครับ EA เอายังไงต่อดีนะฮะ โอ้วันนี้เหมือนจะถอยลงมาใช่ไหมครับ
ผมวันนี้ก็มีคนถามผมเยอะนะหมายถึงว่าโทรมาถามไม่ได้อยากถามอะไรกันนะ
อืม
คือก็เยอะแล้วก็ผมก็ลองพยายามเช็คอะไรดู จากผู้บริหารกับอะไรต่างๆก็ต้องตอบว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยยะดีกว่า นะครับ
อืม
แต่ว่าผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า คือเวลาตลาดไม่ดีเนี่ยมันจะมีหุ้นหลายตัวไม่ใช่หลายตัวไม่กี่ตัวดีกว่า ที่จะเป็นหุ้นที่ แหมไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นเหยื่อของการช็อตนะ
อ๋อ
หนึ่งในนั้นก็คือ EA นะ
ครับ
เพราะว่าพอรอบที่แล้วลงไป51ใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นไป65ก็คือแนวต้าน200วันลองไปกดดูนะครับ ไม่ผ่าน พอไม่ผ่านเสร็จเนี่ยมันก็ค่อยๆย่อลงมาย่อลงมานะครับแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดก็ไร้ข่าวดีข่าวดีไม่เคยได้ข่าวร้ายไม่เคยหมดนะ EA ก็คล้ายๆกับตลาดเหมือนกันช่วงนี้เพราะว่า ค่าไฟลงก็โดนถูกไหมฮะ แล้วบางทีก็มีข่าวแบตเตอรี่ไฟไหม้อะไรก็ไม่รู้คือโดยบทสรุปแล้วว่าผมคิดว่าวันนี้ที่ลงเนี่ย ถ้าถามว่ามันมีพื้นฐานเปลี่ยนแปลงไหมก็คือมันไม่ได้มีอันนี้ผมเช็คแล้วนะฮะอันนี้ไม่ได้คิดเองนะครับไม่ได้คิดเองอันนี้ยืนยันจากผู้บริหารนะครับ แต่ถ้าถามผมคิดยังไงผมมองว่า รอบที่แล้วลงไป51.50 บาทวันนี้น่าจะปิด52 บาท53ประมาณเนี้ยวันนี้นะครับ ก็แสดงว่ามันเหนือ51.50 บาทมานิดหน่อย ผมคิดว่ามีโอกาสจะลงไปตรงนั้นแต่ผมมองว่า ด้วยพื้นฐานของมันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้มันมีประกาศข่าวอีกอันหนึ่งด้วยก็คือเขาได้โรงไฟฟ้าขยะที่ภูเก็ต
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ก็ดีนะฮะคือภูเก็ตเนี่ย
อืม
วันหนึ่งมีขยะเท่าไหร่รู้ไหมคุณนี้ 1,000 ตัน
อื
1,000 ตันนี่1
ม
ล้านกิโลนะ ต่อวันนะครับ
อืมเป็นเมืองท่องเที่ยว
แล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีโรงที่กำจัดขยะแค่ น่าจะประมาณ 200-300 เองตัน ไม่พอครับ แล้วอาทิตย์ที่เขาได้มาเนี่ยก็คือจะใช้ขยะ ประมาณสัก 500-600 ตันต่อวัน เอามาปั่นไฟ มันจะเป็นการแก้ปัญหาไปถาวรใช่ไหมคุณนี้เพราะว่าเราจะต้องเอาขยะทุกวันมาปั่นใช่ไหม ไม่งั้นไฟฟ้ามันก็ไม่มีถูกไหมแล้วก็ได้ไฟไปด้วยแต่จริงๆได้ไฟไม่เยอะหรอกครับได้ประมาณสัก8 เมกะวัตต์เอง โอ้8 เมกะวัตต์นี่นิดเดียวเองครับ แต่ว่า มันเป็น8 เมกะวัตต์ที่ win-win นะฮะเพราะว่าเราได้กำจัดขยะไปด้วย นะแล้วเราก็ได้ไฟมาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะได้ค่าไฟแพงประมาณ5 บาท 70นะ5 บาท 70เพราะฉะนั้นเมกหนึ่งเนี่ย8 เมกใช่ไหมเขาน่าจะถือประมาณ 90% นะครับ เสร็จอีกประมาณ3 ปี นะ2026นะครับ COD นะ น่าจะมีกำไร เมกหนึ่ง20 กว่าล้านนะคุณนี้ ก็สมมุติว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ผมพูด 7-8 เมกใช่ไหม ก็ประมาณ100 กว่าล้านนะ แล้วก็เท่าที่ผมทราบมานะ ทาง EA เขามีดีลอย่างเงี้ยประมาณ 5-6 อัน แต่เขาเพิ่งประกาศอันนี้เป็นอันใหญ่นะ แต่ผมคิดว่าเขามีอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขามีพอร์ตสัก5โรงนะเอาสีสัก5โรงว่าปีหนึ่งนี้ก็มีกำไรเพิ่มมา 700-800 ล้านแล้วนะ ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการสะสม กำไรที่ดีนะครับแล้วก็ margin สูง อย่างเช่น return ของโปรเจกต์ ที่ผมถามมานี่น่าจะอยู่ประมาณเกือบ 20% นะ คุณเนี่ยว่าทำไมมันเยอะเพราะว่าไงนะฮะเพราะไฟฟ้านะ น่าจะเป็นชนิดเดียวเลยมั้งคือขยะนี่แหละที่รัฐบาลยังคงยินดีที่จะให้ค่าไฟแพง
อืม
เพราะว่าแต่หลายรอบที่เปิดมานะ บิดไม่ครบ
อ๋อ
คือมันไม่มีคนทำได้ แต่รัฐเนี่ยอยากจะให้มันทำได้เพราะว่ามันจะได้กำจัดขยะไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถ้าใครทำได้เนี่ยกำไรมันจะเยอะ ก็ตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้เห็น51.50 บาทหรือ52 บาท ผมว่า ซื้อตรงนั้นเป็นจุดซื้อที่ดีมากเพราะว่าผมคิดว่าดาวไซด์น้อยละ แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะกลับมา60กว่าบาทได้อีกเนื่องจากว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแต่ผมเมื่อวานวันนี้ผมพยายามดูว่ามันมีใคร short แต่ volume short เยอะนะแต่ผมหาไม่เจอว่าใคร short นี้ไม่แน่ใจว่าใคร short นะแต่ว่า มีเยอะมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเทรนมันเปลี่ยนเนี่ยมันรอบที่แล้วจะลองไปดูนะครับจาก51 บาทเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับวิ่งไป60กว่าบาท